สวัสดีครับทุกคนที่ตามอาจารย์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นนะครับความผิดฐานตระเตรียมวางเพลิงนะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหนึ่งเก้า ตัวนี้เราต้องพูดฐานความผิดให้มันถูกต้องนะครับ ก็คือความผิดฐานตระเตรียมวางเพลิงนะครับ ต้องระวังโทษเช่นเดียวกับพยายามกระทำความผิดนั้นๆ เมื่อเป็นการนะครับระวังโทษเช่นเดียวกับพยายามกระทำผิดนั้นๆนะมันจะเกิดการยับยั้งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสอง ได้นะครับ หลักการตรงนี้นะครับนะนะครับ ตรงนี้เป็นหลักการที่มีความสำคัญมาก และให้เราจดจำต่อว่ายับยั้งเนี่ยเป็นเรื่องเหตุลักษณะคดี ส่วนกลับใจเป็นเรื่องเหตุส่วนตัวนะครับ การพิจารณาเรื่องยับยั้งกลับใจมันมีจุดพิจารณาก็คือว่าถ้าเราพูดถึงพยายามกระทำความผิดตามมาตรา แปดสิบ มันมีหลักการนะครับ ถ้าอยู่ในขั้นตระเตรียมการเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีกฎหมายมันจะเป็นความผิดเนี่ยก็ไม่เป็นความผิดนะครับ ถ้าจะเข้าสู่เรื่องพยายามกระทำผิดจะต้องเป็นการกระทำที่พ้นขั้นตระเตรียมการ จนถึงขั้นลงมือกระทำความผิดนะครับนะ ถ้ากระทำไม่ตลอดจุดนั่นแหละเขาเรียกว่ายับยั้งต้องเกิดจากความสมัครใจนะครับนะ แต่ถ้ากระทำไปตลอดแล้วแต่การกระทำไม่บรรลุผลหยุดแบบแบบนี้เรียกว่ากลับใจ ซึ่งตรงนี้ต้องเป็นกรณีล่อลวงไปยิงในป่าลึกนะครับ นี่คือเกร็ดกฎหมายที่อยากให้ทุกคนจดจำนะครับ สั้นๆง่ายๆครับนะ ขอบใจทุกคนที่ตามอาจารย์นะครับ วันนี้ก็ขอยุติการบรรยายเท่านี้ครับ สวัสดีครับ